สวัสดีครับ ผม Korn นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงตอบคำถามเกี่ยวกับการสร้างเกมของนาย Korn นะครับ ก็ช่วงนี้จะมาตอบคำถามหลาย ๆ เรื่องเกี่ยวกับการสร้างเกมของผม แล้วก็ตัวผมเองนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ทำคลิปสร้างเกม Mage Arena ไปเนี่ยใครหลายๆคนก็ได้ถามหลายอย่างเกี่ยวกับเกมและผมก็เลยจะทำคลิปออกมาตอบทุกคนกันนะครับ เนื่องจากตอบทีละคนก็คงจะไม่ไหวนะครับ ก่อนแรกนะครับผมขอมาอัปเดตเกี่ยวกับเกม Mage Arena ก่อนแล้วกัน ก็ช่วงนี้ผมสมองตันนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อเกี่ยวกับ Mage Arena ดี ก็เลยคลิปจะออกช้านิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีไอเดียก็คอมเมนต์ได้นะครับ โอเคครับ มาคำถามแรกนะครับ ผมคือใคร สวัสดีครับ ผม Korn อายุ 17 เรียนมัธยมปลายครับ ผมชอบสร้างเกมมาก ก็เริ่มแรกเลยเนี่ย ผมได้ไปลองสร้างเกม เพราะว่าที่โรงเรียนครับจะส่งคนไปแข่งขันสร้างเกม ผมก็เลยได้เขียนเกม แล้วก็รู้สึกชอบการสร้างเกมมากๆ อีกทั้งที่โรงเรียนเนี่ยครับยังจัดงานเทศกาลงานหนึ่งซึ่งต้องรับน้องม.1 ครับทำให้ผมได้สร้างเกมเพื่อไปให้น้องๆได้เล่น ซึ่งเป็นอะไรที่แฮปปี้มากครับ ก็เลยทำให้ผมสร้างเกมมาถึงทุกวันนี้คำถามต่อไปนะครับ ใช้โปรแกรมอะไรสร้างเกม ตอนแรกครับผมใช้โปรแกรม Game Maker Studio อยู่ ซึ่งเป็นตัวเก่า หลังจากนั้นผมก็เริ่มติดใจ ผมก็เลยเก็บเงินแล้วซื้อตัว Game Maker Studio 2 จาก Steam ครับ จริงๆแล้วเราสามารถซื้อจากเว็บก็ได้ แต่ว่าบน Steam มันลดราคาครับ ผมก็เลยซื้อพอดี มันก็ใช้ได้เหมือนกัน ดังนั้นก็แฮปปี้ครับ ต่อไปใช้โปรแกรมอะไรทำรูปภาพ Pixel Art ผมก็ใช้โปรแกรม Aseprite ในการวาดภาพครับ จากนั้นก็ใช้ Photoshop ช่วยในการตกแต่งสี ซึ่ง Aseprite เนี่ยเป็นโปรแกรมที่สร้างมาเพื่อทำ Pixel Art อยู่แล้วครับ ผมจึงเลือกใช้โปรแกรมนี้ แล้วมันก็น่ารักครับ UI มันสวยใช้ง่าย ที่สำคัญมันเบาเครื่องมากครับ ซึ่งมันต่างจาก Photoshop สิ้นเชิงเลย ผมไม่เคยใช้แล้วมัน crash เลยสักครั้ง แฮปปี้มากครับ ราคาก็ไม่แพงมาก จับต้องได้ครับ แล้วผมก็ซื้อใน Steam เหมือนกันครับ ไหนๆก็ไหนๆละ ต่อไปนะครับ ใช้โปรแกรมอะไรในการทำเพลง ผมใช้โปรแกรม FL Studio ในการทำเพลงต่างๆครับ ผมคิดว่ามันเป็นโปรแกรมที่ดีนะ ใช้ง่าย และก็มีฟีเจอร์หลายอย่าง สะดวกด้วยครับ แต่โปรแกรมนี้มันราคาแพงมากครับ ที่ผมใช้คือตัวทดลองใช้ครับ มันต่างจากตัวแท้ยังไงผมก็ไม่รู้นะ แต่ที่รู้คือตัวทดลองใช้มันไม่สามารถโหลดเซฟงานได้ครับ มันสามารถเซฟได้แต่เราไม่สามารถเปิดเซฟได้ ดังนั้นที่ผมใช้คือทำเพลงเสร็จปุ๊บก็ Export เป็น MP3 หรือ Wave จากนั้นผมก็นำไปใช้เลย แล้วก็จากลาครับ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่แค่อย่าปิดโปรแกรมตอนเรายังไม่พอใจกับเพลงครับ ซึ่งโปรแกรมนี้ผมแนะนำเลยทีเดียว และในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าจะซื้อโปรแกรมนี้เป็นอย่างแน่นอนครับ โอเคครับคำถามนี้ถามว่าอยากสร้างเกมควรใช้โปรแกรมอะไรดี ผมคิดว่ามันแล้วแต่คนนะ แต่ส่วนตัวคือผมใช้ Game Maker มาตั้งแต่ต้น ดังนั้นผมไม่ค่อยคุ้นกับโปรแกรมอื่นเท่าไหร่ เอางี้นะครับ ตามประสบการณ์ที่ผมไปสร้างเกมมาเนี่ย ผมว่าถ้าอยากได้โปรแกรมที่สร้างเกมที่ยืดหยุ่นแล้วก็สะดวก ผมขอแนะนำ3ตัวนี้ก็คือ Game Maker Unity แล้วก็ Godot 3 ตัวนี้คือผมคิดว่ามันยืดหยุ่นที่สุดแหละ ไม่ใช่ตัวอื่นไม่ดีนะครับ พวก Construct RPG Maker Kodu Game Lab พวกนี้คือผม คิดว่ามันก็ดีนะ ถ้าอยากลองก็ไม่ผิดนะครับ แต่ถ้าอยากลองแบบจริงๆ จังๆ แบบที่คนส่วนใหญ่เขาใช้กันก็จะเป็น 3 ตัวนี้แหละครับ มันก็จะมีอีกจำพวกนึงนะครับ พวกแบบ CryEngine Unreal ผมคิดว่าพวกนี้มันขั้นสูงเกินความจำเป็นไปครับสำหรับผู้เริ่มต้นแล้วไม่ว่าจะเป็น 2 มิติหรือ 3 มิติ ผมขอแนะนำ3ตัวนี้ครับ เรามาเริ่มกันทีละตัวนะครับ แล้วก็ผมขอบอกก่อนนะครับ ถ้าผมให้ข้อมูลผิดบางอย่างเนี่ย ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โดยเฉพาะ Unity และ Godot เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เยอะเหมือน Game Maker โอเค เริ่มจาก Game Maker นะครับ ข้อดีคือผมคิดว่ามันใช้งานง่ายครับ ผมคิดว่าเขาออกแบบมาดี และเขาก็มีภาษาเป็นของตัวเอง คือภาษา GML หรือว่า Game Maker Language คล้ายลูกผสมของ JavaScript และก็ภาษา C ครับ ผมคิดว่าเขียนง่ายมากๆเลยทีเดียว ส่วนข้อเสียก็หนักไม่ใช่น้อยครับ ก็คือราคาแพงครับ แถมถ้าเกิดผมอยากสร้างเกมบนโทรศัพท์ ผมก็ต้องซื้อตัวแยกอีก ดังนั้นมันคือตัวแปรสำคัญเลยครับ แต่ปัญหาจะหมดไปถ้าใช้ 2 ตัวนี้ครับ คือ Unity และ Godot เป็นโปรแกรมฟรีครับ ถามว่าทำไมผมไม่ใช้เหรอครับ คือต้องเข้าใจนะครับว่าคนเราผูกพันกับโปรแกรมอะไรมา ถ้าจะให้เปลี่ยนไปใช้อันอื่นนะก็นะ ดังนั้นถ้าใครอยากเริ่มต้นจริงผมขอแนะนำ2ตัวนี้ครับ มันฟรี แล้วก็ทำได้หลายอย่าง ส่วนข้อดีข้อเสียผมขอไม่พูดแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าข้อมูลผมยังไม่เยอะพอ แต่ถ้าใครอยากให้ผมพูดเชิงลึกจริงๆเนี่ย คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ผมจะทำคลิปแยกออกมาจริงๆจังๆ ถึงข้อดีข้อเสียของแต่ละโปรแกรมเลย ต่อไปนี้ก็จะเป็นคำถามเล็กๆน้อยๆนะครับ Game Maker Studio ใช้ภาษาอะไร อย่างที่บอกไปนะครับ Game Maker Studio เนี่ยใช้ภาษา GML หรือว่า Game Maker Language คือลูกผสมของ JavaScript และก็ภาษา C นะครับ ในที่นี้ไม่ใช่แค่ของ Game Maker Studio 2 นะ Game Maker ทุกเวอร์ชันเลย ดังนั้นในเมื่อเขามีภาษาของตัวเองเนี่ยครับเขาสามารถปรับปรุงภาษาของตัวเองได้ ดังนั้นบางเวอร์ชันของเขาเนี่ยโค้ดก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ แล้วแต่ผู้พัฒนา ต่อไปนะครับ Devlog คืออะไร ทำเพื่ออะไร Devlog ผมขอแยกคำก่อน มันมาจากคำว่า development vlog หรือวิดีโอเกี่ยวกับการพัฒนาอะไรบางอย่าง ในที่นี้ของผมก็คือเกมนั่นเอง ในมุมมองของผม Devlog ก็คือเหมือนผมทำไปเพื่อสามารถเพื่อไปดูว่าเกมพัฒนาไปถึงไหนแล้ว ถ้ามีความคิดเห็นจากคนอื่นก็จะมานำมาปรับใช้ บางทีมันก็ไม่ค่อยมีอะนะ ซึ่งผมพยายามจะอัปเดตมันบ่อยๆ แล้วในวิดีโอเนี่ยผมก็จะบอกว่าผมทำอะไรไปบ้างก่อนที่จะมาทำคลิปนี้ ก็จะใส่เป็นรูปวิดีโอของเกมที่ผมทำอยู่หรือสิ่งที่เกี่ยวข้อง อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิป Mage Arena นะครับ ซึ่งผมพบว่าการทำอะไรแบบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ช่วยให้กำลังใจผมมากๆ หรือให้กำลังใจคนอื่น ซึ่งมันดีมากๆ ดังนั้นนี่คือ Devlog ในความหมายของผมครับ ต่อไปช่วยสอนสร้างเกมได้ไหม เอาจริงถ้าอยากให้สอนก็ได้นะครับ แต่ผมว่าผมยังไม่สามารถรับผิดชอบอะไรมากขนาดนี้ได้ครับ ผมคิดว่าผมยังไม่เหมาะนะครับ และที่สำคัญคือผมก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่ถ้าในอนาคตของคนไทยเราเนี่ย ผมคิดว่าเราควรจะหันมาเขียนโปรแกรมเยอะๆ และการเขียนโปรแกรมให้สนุกได้เนี่ย ผมคิดว่าการเขียนเกมก็เป็นความสนุกอีกทางหนึ่ง ผมอาจจะสอนก็ได้นะครับ ดังนั้นก็คอยติดตามแล้วกัน โอเคครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมว่าผมจะพูดเยอะเกินไปละ ซึ่งผมก็รู้ว่าผมพูดเยอะตลอด แต่ก็ผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่ทุกคนติดตามซีรีส์ Mage Arena เยอะขนาดนี้ จริงๆ ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากหรอกครับ ตามนิยามของ Devlog ก็คือผมอยากให้กำลังใจตัวเองในการสร้างเกมเวลาเบื่อๆนั่นแหละครับ ก็ใครที่อยากถามอะไรก็ถามมาได้ในคอมเมนต์นะครับ ผมไม่ตอบในคอมเมนต์นะครับ ผมจะเอาไปตอบในคลิปหน้า แต่ถ้าใครไม่อยากรอคลิปหน้าก็ผมแนะนำให้ไปถามในเพจผมนะครับ ถามมาได้เลยครับ ผมอยู่ที่นั่นตลอด ตอบแน่นอน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจด้วยนะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ไม่ชอบก็กด dislike แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ไปละ bye